สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการสบายๆหลังข่าวค่ะคุยสบายๆด้านศิลปะวัฒนธรรมวรรณกรรมและบันเทิงกับดิฉันสิรินรัตน์จันทมาศนะคะในสัปดาห์นี้ค่ะเราเจอกันก็อยากจะชวนคุยเรื่องนี้หน่อยพอดีว่าเมื่อเร็วๆนี้ค่ะได้มีการประกาศสิบรายชื่อภาพยนตร์ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกภาพยนตร์ของชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะและปีนี้นะคะคุณผู้ฟังเรียกว่าฮือฮามากเมื่อภาพยนตร์อยู่กับกงคู่กรรมหลานม่าภาพยนตร์กระแสโด่งดังติดโผมาด้วยค่ะตื่นเต้นเลยนะคะแล้วก็แน่นอนเป็นประจำทุกปีที่ทางรายการของเราก็จะมานำเสนอให้คุณผู้ฟังได้รู้จักกันมากยิ่งขึ้นไปอีกวันนี้เนี่ยเราจะไปคุยกับคุณสัญชัยโชติรสเสรณีรองผู้อำนวยการหอภาพยนตร์องค์การมหาชนค่ะแต่ว่าช่วงแรกก่อนที่จะเบรกกันเนี่ยฝากกันหน่อยในรายการสบายๆหลังข่าวของเราเช่นเดิมค่ะวันนี้เรามีตุ๊กตาหมีสุดน่ารักจากธนาคารออมสินจำนวนหนึ่งรางวัลมอบให้กับผู้ฟังที่ร่วมสนุกในรายการนะคะส่งจดหมายมาที่รายการสบายๆหลังข่าวตามที่อยู่ หนึ่งหนึ่งเก้าทับสามแปดศูนย์ ซอยสงประภา ยี่สิบสอง แขวงสีกันเขตดอนเมืองกรุงเทพมหานครรหัสไปรษณีย์ หนึ่งศูนย์สองหนึ่งศูนย์ ค่ะหรือแสดงความคิดเห็นใน YouTube รายการสบายๆหลังข่าวย้อนหลังค้นหาช่องเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านแล้วทางรายการจะประกาศรายชื่อผู้โชคดีในสัปดาห์ถัดไปนะคะผู้โชคดีประจำสัปดาห์ที่ผ่านมาได้แก่คุณวันวิสาภาคสุวรรณจากกรุงเทพมหานครค่ะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะเอาละเดี๋ยวเราจะพักเบรกกันก่อนแล้วก็ช่วงที่สองจะได้ไปคุยกับท่านรองผู้อำนวยการหอภาพยนตร์องค์การมหาชนกันค่ะ
คุยสบายสบายด้านศิลปะ วัฒนธรรม วรรณกรรม บันเทิง ในสบายสบายหลังข่าว
เข้าสู่ช่วงที่สองนะคะคุณผู้ฟังคะเราจะคุยกันเรื่องของสิบภาพยนตร์ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกภาพยนตร์ของชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันค่ะกับคุณสัญชัยโชติรสเสรณีรองผู้อำนวยการหอภาพยนตร์องค์การมหาชนนะคะเนื่องจากว่าบอกคุณผู้ฟังไว้ก่อนนะเนื้อหาค่อนข้างเยอะรายการของเราก็ขอแบ่งเป็นสองตอนตอนละห้าเรื่องกันแล้วกันนะคะและตอนนี้รองผู้อำนวยการพร้อมแล้วค่ะท่านรองคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณเตยสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับผม
ค่ะต้องบอกว่าเนื้อหาค่อนข้างเยอะไว้ก่อนนะคะท่านรอง
ครับ
เราก็เลยต้องแบ่งเป็นสองภาค
ครับ
<laughs> สัปดาห์นี้แล้วก็อีกสัปดาห์ต่อไปนะคะเอาเป็นว่าปีนี้เนี่ยการส่งรายชื่อภาพยนตร์เพื่อเข้าร่วมคัดเลือกขึ้นทะเบียนเป็นมรดกภาพยนตร์ของชาติเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหนคะอาจารย์แล้วก็พิจารณาคัดเลือกยังไงบ้างอะคะ
ครับ ครับผมก็จริงก็จะคล้ายๆทุกปีนะครับที่หอภาพยนตร์ก็จะมีการเปิดโอกาสให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยสามารถที่จะเสนอชื่อภาพยนตร์ที่เอ่อเห็นว่าสมควรได้ขึ้นทะเบียนเนี่ยนะครับมาให้เราพิจารณานะครับผมก็ปีนี้เนี่ยมีคนเอ่อเสนอชื่อประมาณ
ค่ะ
หนึ่งพันสามร้อย กว่าคนนะฮะก็ มีทั้งหมดประมาณสามร้อยหกสิบกว่ารายชื่อนะครับก็ถือค่อนข้างเยอะนะครับ
ค่ะ
แล้วก็หลังจากที่เราได้ได้ได้รายชื่อมาเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยคือคือต้องบอกก่อนว่าโครงการขึ้นทะเบียนมรดกภาพยนตร์ของชาติของเราเนี่ยเราไม่ได้จำกัดเฉพาะหนังเล่าเรื่องนะครับเราเป็นหนังสารคดีหนังข่าวหนังบ้านหนังอะไรเนี้ยเราก็รับเราก็เราก็รับหมดนะครับเออเสนอได้หมดแต่ว่าแน่นอนคนทั่วไปเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเสนอหนังเรื่องเป็นหลักใช่ไหมครับเพราะว่าเขาคุ้นเคยเนาะเขาไปดูหนังเรื่องนี้แล้วเขาชอบเรื่องนี้หรือเขาจำหนังเรื่องนี้ได้เขาก็อยากจะเสนอหนังเรื่องนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทางทางเราเนี่ยก็นำรายชื่อที่ประชาชนเนี่ยเสนอเข้ามานะครับแล้วก็มาพูดคุยกันในคณะทำงานบวกกับรายชื่อของภาพยนตร์สารคดีภาพยนตร์ข่าวภาพยนตร์อะไรที่เราอนุรักษ์อยู่ที่น่าสนใจเนี่ยครับมามาดูกันแล้วก็มาทบทวนนะครับคือคือต้องบอกก่อนว่าโครงการเราเราก็มีหลักเกณฑ์อยู่หกข้อ
ค่ะ
นะครับซึ่งหกข้อเนี่ยก็จะเป็นหลักเกณฑ์ที่เรามาพิจารณาว่าหนังที่จะเอาขึ้นทะเบียนเนี่ยมันจะต้องต้องเข้าข้อใดข้อหนึ่งหรือจะมีมากกว่าหนึ่งข้อก็ดีนะครับผมก็จะมีเรื่องของคุณค่าทางประวัติศาสตร์และความทรงจำนะครับก็คือหนังที่คนจะจดจำได้นะครับหรือว่ามีประวัติศาสตร์ที่สำคัญหรือบันทึกประวัติศาสตร์สำคัญอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันที่สองจะเป็นคุณค่าทางศิลปะภาพยนตร์อันนี้ก็จะเน้นเป็นหนังที่อาจจะมีความโดดเด่นเช่นได้รับรางวัลหรือได้รับคำชื่นชมว่าโอ้โหนี่หนังดีมากเลยมัน
อืม ค่ะ
เปลี่ยนแปลกใหม่อะไรต่อมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันที่สามก็มีความโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์อันนี้ก็หมายถึงว่าเป็นหนังที่อาจจะไม่สามารถหาทดแทนได้ในหนังมันเป็นหนึ่งเดียวหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ความโดดเด่นอย่างนั้นอันที่สี่บูรณภาพนะครับอันนี้พูดถึงความสมบูรณ์ของภาพยนตร์นะครับซึ่งความสมบูรณ์ของภาพยนตร์เนี่ยอันที่สี่อันที่ห้าเนี่ยจะมีข้อขัดแย้งกันนิดนึงคืออย่างนี้ฮะคือเราอยากหนังที่ขึ้นทะเบียนได้เนี่ยมันควรจะเป็นหนังที่สมบูรณ์ตั้งแต่ต้นจนจบ
อาค่ะ
แต่ มันก็มีหนังบางเรื่องที่เราอาจจะมีแค่นิดเดียวแต่มันสำคัญนะอันนี้จะเข้าข้อห้าฮะก็คือมีความเสี่ยงต่อการสูญเสียหรือยากแก่การหาทดแทนฮะหมายความว่าเราทั้งเรื่องเนี่ยเดี๋ยวปีนี้ก็มีตัวอย่างนะครับเดี๋ยวอาจจะเล่าให้ฟังก็คือมันอาจจะไม่มีทั้งเรื่องแล้วมันมีแค่บางฉากแต่ว่ามันน่าสนใจมันสำคัญอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อันสุดท้ายก็มีอิทธิพลต่อคนและสังคมอันนี้ก็หมายความว่าอาจจะเป็นหนังที่ทำให้คนเปลี่ยนทรงผมอ่าหรือว่าสร้างปรากฏการณ์
อ๋อ อ๋อเห็นแล้วก็อยากจะทำตาม อย่างงี้เหรอคะอาจารย์
อะไรอย่างนี้ใช่คือคือคือ
อาเตยเข้าใจแล้ว
มีอิทธิพลต่อคนและสังคมนะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะประมาณนั้นแต่ว่าเราก็จะเอาไอ้หกข้อเนี่ยมาดูจากหนังที่เสนอขึ้นเสนอเข้ามานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ประชาชนเสนอเข้ามาแล้วก็ดูกับหนังที่เรามีด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วว่าเออมันพร้อมพร้อมไหมที่จะอนุรักษ์ได้ไหมอะไรไหมนะครับแล้วเราก็คัดออกไปจำนวนหนึ่งนะครับแล้วก็เรามีเชิญกรรมการนะครับประมาณสามสิบห้าท่านซึ่งเป็นผู้ส่งจากภายนอกไม่เกี่ยวกับหอภาพยนตร์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
จะมีทั้งเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยมีนักวิจารณ์มีผู้กำกับภาพยนตร์มี สื่อมวลชนนะครับมี นักวิจัยอิสระมีคอลัมนิสต์อะไรอย่างเงี้ยนะครับหลากหลายนะครับสามสิบห้าท่านเป็นคนที่จะมาคัดเลือกรอบสุดท้ายเพื่อจะคัดให้เหลือสิบเรื่องสุดท้าย
ค่ะ อ๋อ
นะครับผมก็กระบวนการจะประมาณนี้ของปีนี้ครับผม
ค่ะ อืม ทั้งหมดนี้คือการพิจารณาคัดเลือกก่อนที่ส่งเข้าไปค่ะ
ใช่
โอ้ แต่ขั้นตอนก็ดูเยอะอยู่นะคะอาจารย์ที่อาจารย์เล่ามาทั้งหมด เข้มอยู่เหมือนกันนะอาจารย์เนาะ
คือคือต้องต้องต้องบอกว่ากรรมเอ่อพวกเราก็เตรียมงานกันนานนะหมายถึงว่าเพราะว่าทุกปีเราก็จะรู้แล้วเราก็จะมีการเตรียมการว่าอาจจะเจอเปิดรับประมาณนี้ประมาณกี่เดือนกี่เดือนอะไรเงี้ยก็เตรียมงานกันแล้วก็พูดคุยกันอยู่เรื่อยๆนะครับส่วนด้านของกรรมการเองเนี่ยใช้เวลามาสองเดือนกรรมการเนี่ยหลายท่านก็อยากจะดูหนังเราก็ต้องให้เขาได้ดูหนังด้วยอะไรเงี้ยนะครับก็ก็ประมาณสองเดือนนะขั้นตอนกรรมการผู้ทรงสามสิบห้าท่านที่จะดูให้จบแล้วก็ตัดสินร่วมกันอะไรเงี้ยครับผม
ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ อาจารย์ นั่นหมายความว่าคือ เอ่อ กรรมการต้องได้ดูหนังทุกเรื่องที่เราจะคัดส่งไปเช่นนั้นเลยเหรอคะ
อ่าก็คือเป็นหนังที่เราคัดแล้วนะครับไม่ใช่พันไม่ใช่สามร้อยกว่าเรื่องเพราะนี้ไงครับเราถึงต้องกรองก่อน
อ๋อ สิบเรื่องนี่ อ่า
ถึงต้องกรองให้กรรมการก่อนไม่กรรมการแย่เลยนะเราก็กรองให้กรรมการจำนวนหนึ่งนะครับประมาณยี่สิบถึงสามสิบ
ค่ะ
เรื่องอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ปีครับแล้วก็ส่งให้กรรมการดูกรรมการดูแล้วหนังเนี่ยอาจจะไม่ใช่หนังยาวทุกเรื่องนะครับคุณเตยอย่างเพราะว่าอย่างที่ผมบอกเราเป็นหนังสารคดีหนังข่าวอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็จะเป็นหนังสั้นๆเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็บางเรื่องหนังอย่างปีนี้เดี๋ยวผมจะต้องเล่าเรื่องหนังที่ขึ้นเนี่ยเป็นหนังสารคดีแต่ยาวกว่าหนังยาวก็มีเหมือนกันนะครับผมก็แล้วแต่ครับ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ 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 สำหรับปีนี้ค่ะ เอ่อ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ย ภาพยนตร์ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกภาพยนตร์ของชาติเนี่ย มีเรื่องไหนบ้างคะ ตะกี้เราพูดถึงการคัดเลือกนะคะ พิจารณายังไง อยากให้อาจารย์นำเสนอขอห้าเรื่องก่อน มีอะไรบ้างคะ
ครับผมครับก็ก็จากสิบเรื่องนะครับเอ่อห้าเรื่องเนี่ยผมขออนุญาตไล่ตามปีพศนะครับจะได้ไม่สับสนนะครับเรื่องแรกเลยเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่ผมบอกอย่างคุณเตยไปสักครู่ครับคือหนังเรื่องเสด็จประพาสชวานะครับปีศักราช
สิบเรื่องเป็นห้าเรื่องก่อน ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง อันนี้จะเป็นภาพยนตร์บันทึกการเดินทางของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว นะครับซึ่งท่านเนี่ยต้องบอกว่าท่านมีพระราชนิยมทอดพระเนตรภาพยนตร์แล้วก็ทรงเป็นนักถ่ายทำภาพยนตร์สมัครเล่นด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะครับท่านก็จะเริ่มมีการเอากล้องเนี่ยนะครับบันทึกการเดินทางของท่านเองในหลายๆครั้งนะครับและเนี่ยเป็นบันทึกที่ยาวมากเพราะว่าความยาวของหนังเรื่องนี้คือสองร้อยห้าสิบเจ็ดนาทีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เอ่อทั้งหมดสิบเจ็ดม้วนนะครับประมาณสี่ชั่วโมงกว่าเป็นการบันทึกการเดินทางของท่านที่เริ่มเดินทางจากประเทศไทยไปสิงคโปร์เดินลงเรือสิงคโปร์แล้วก็ต่อต่อต่อไปไปอินโดนีเซียไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็จะเห็นกระบวนการการเดินทางแล้วก็การก็ถ่ายให้เราเห็นสิ่งนั้นสิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นบันทึกประวัติศาสตร์หนึ่งคือจริงๆแล้วการเดินทางครั้งนี้ของท่านเนี่ยมี
ค่ะ
เอกสารจดหมายเหตุละเอียดอยู่แล้วถ้าไปที่หอจดหมายเหตุเนี่ยคุณก็สามารถจะไปค้นได้จะมีคนเอ่อมีทั้งผู้ติดตามทำบันทึกรายละเอียดแล้วก็เข้าใจสมัยก่อนเนี่ยกษัตริย์พระราชพระราชดำเนินไปไหนก็ต้องมีการทำบันทึกโดยละเอียดอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าคราวนี้เราจะได้เห็นภาพเคลื่อนไหวนะครับซึ่งท่านเองพระองค์ท่านก็ทรงถ่ายจากมุมมองพระองค์ท่านเองนะครับแล้วก็มีหลายๆฉากที่น่าสนใจนะครับเอ่อเอ่อพระพระองค์เดินทางไปกับพระนางเจ้าลำไพพรรณีด้วยนะครับก็จะได้เห็นทั้งสองพระองค์นะครับเอ่อไปตามพื้นที่ต่างๆนะครับผมได้มีโอกาสผมโชคดีมากเลยผมได้มีโอกาสไปเมืองโซโลนะครับเมื่อปีที่แล้วแล้วก็ที่เมืองโซโลเนี่ยเขามีโรงงานน้ำตาลนะครับดังมากชื่อโรงงานน้ำตาลโจโลมาดุนะฮะซึ่งเป็นเอ่อเป็นของผู้ปกครองเมืองนะครับตอนนั้นเนี่ยพระองค์ท่านก็เสด็จที่นั่นนะครับตอนนี้ไอ้โรงงานน้ำตาลตอนนี้เขาก็ไม่เป็นโรงงานน้ำตาลแล้วแต่เขากลายเป็นเหมือนเป็นพื้นที่สาธารณะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ครับก็ทำการบูรณะออกมาสวยเลยครับแล้วก็คนสามารถเดินเข้าไปดูพิพิธภัณฑ์อะไรเสียเงินนะฮะเข้าพิพิธภัณฑ์แล้วก็มี park ฟรีเป็นสวนสาธารณะข้างนอกคนเดินมาออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยในพิพิธภัณฑ์เองก็ยังมีรูปมีมีพระฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวแล้วก็พระนางพระจำไพพันนีตอนเสด็จด้วยนะฮะ
ค่ะ
เราเราก็ได้เห็นอันนั้นเราก็แบบอ้าวเนี่ยเราก็มีหนังที่เป็นท่านมาที่นี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็น่าสนใจดีครับเราได้เห็นอะไรแบบนี้มันก็แปลว่ามันเป็นบันทึกที่มีทรงค่าประวัติศาสตร์ทั้งของประเทศไทยแล้วก็ของอินโดนีเซียเลยครับ
อันนี้คือไปได้ดูด้วยตัวเองเลยนะคะ ที่ที่ไปดูโอ้โห
ครับผม
สุดยอดเลยอาจารย์ อิจฉา <chuckles>
นะครับก็ก็ก็โชคดีครับพอดีพอดีโอกาสเขามีการจัดประชุมที่นั่นพอดีแล้วผมก็ไปแต่ตอนแรกไปดูไม่รู้นะฮะว่าคืออะไรแล้วก็โรงงานน้ำตาลเออไปดูหน่อยเพราะเราอยากรู้ว่าเขาทำยังไงกับสถานที่เก่าอะไรอย่างเงี้ยพอไปถึงไอ้นี่รัชกาลที่เจ็ดนี่อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
ก็เลยกลับมาเด็กบางคนอ้าวเราเองก็มีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไป
<laughs> อาจจะเป็นกลายเป็นภาพในประวัติศาสตร์ก็ได้นะ
แต่เขาเป็นภาพ
<chuckles>
ใช่คือคือเป็นบังเอิญมากๆครับแล้วก็แล้วก็ทำให้เราก็เลยสนใจกลุ่มนี้ขึ้นมา ตอนนั้นนะครับก็ก็ยังแบบว่าเออแต่กลุ่มมันยาวยาวจริงก็สี่ชั่วโมงอะฮะผมเองยังไม่ได้ดูจบนะแต่ว่าก็เลือกดูตอนนั้นก็ดูเฉพาะตอนที่อยู่อินโดนีเซียเพื่อจะดูว่าท่านไปไหนบ้างอะไรพระองค์ท่านเสด็จไปไหนบ้างอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ ค่ะ นะคะ ความสมบูรณ์ของฟิล์มอะไรเหล่านี้ก็คือต้องตรวจต้องดูด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็ฟิล์มต้นฉบับเป็นฟิล์มหกมิลลิเมตรครับเป็นหนังขาวดำนะครับแล้วก็ความยากอันหนึ่งของหนังนั้นคือท่านถ่ายแต่ท่านไม่มีเสียงนะครับงั้นภาพที่เห็นเนี่ยจะเป็นภาพขาวดำแล้วก็เงียบนะครับดังนั้นเนี่ยเราเองก็ถ้าจะต้องศึกษาจริงๆก็จะต้องเอาบันทึกการเดินทางมาเทียบกับภาพที่เห็นนะครับเพื่อจะได้เห็นว่าเพราะว่าคือต้องต้องเล่าอย่างนี้ว่าตอนพระองค์ท่านเสด็จประพาสเนี่ยเข้าใจว่าท่านก็ถ่ายไปเรื่อยๆเรียกเขาถ่ายไปเรื่อยๆมันไม่ได้มีคัดว่าเอ๊ะที่ไหน
อืม ค่ะ ค่ะ
นึกออกไหมครับตรงนี้ตรงไหนตรงนี้ตรงไหนไม่ได้มีตัวไตเติลขึ้นไม่มีอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นคนทำข้อมูลนะครับก็ต้องไปเอาบันทึกการเดินทางมาเทียบครับเทียบกับฟิล์มเลยครับว่าฉากนี้คิดว่าคือตรงไหนฉากนี้คิดว่าคือตรงไหนฉากนี้คิดว่าตรงตรงไหนเพื่อที่จะได้ข้อมูลที่ตรงที่สุดว่าอ๋อไอฉากเนี้ยมันคือเอ่อน้ำตกนะน้ำตกชื่อนี้นะฉากนี้คือตรงเอ่อโรงงานบาติกนะผ้าบาติกนะอะไรอย่างเงี้ยคือคือเพราะเราไม่รู้ว่าว่าอะไรคืออะไรอะครับจนกว่าเราพอเราเห็นเราก็เอ๊ะมันไม่มีเสียงบรรยายไม่มีอะไรครับเราต้องใช้เอ่อบันทึกการเดินทางเนี่ยครับเป็นเป็นตัวเป็นไกด์ในการทำให้เรารู้ว่าภาพที่เราเห็นบนจอเนี่ยคืออะไรที่ไหนยังไงครับผม
ค่ะ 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 นะคะ อาจารย์นี้ย้อนประวัติศาสตร์ให้ฟังนะคะคุณผู้ฟัง แล้ว แล้วหลังจากนั้นล่ะคะ พอเรื่องถัดมาจะเป็นยังไงคะอาจารย์
ครับผมเรื่องถัดมานะครับอันนี้จะเป็นรวมเหตุการณ์งานสวนสนามสัมพันธมิตรในกรุงเทพนะครับ
ค่ะ
ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า อันนี้ต้องบอกว่าเป็นหนัง สามสิบห้ามิลลิเมตรนะครับหนังขาวดำแล้วก็เงียบนะครับผมความยาวประมาณสิบสองนาทีเองครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นฟิล์มที่มีความสำคัญมากเพราะว่าฟิล์มเรื่องนี้บันทึกเหตุการณ์นะครับต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าถ่ายโดยเข้าใจว่าถ่ายโดยฝ่ายกองทัพอังกฤษ
ค่ะ
นะครับคือหลังจากสงครามโลกครั้งที่สองจบลงนะครับตอนนั้นเนี่ยประเทศไทยเองเนี่ยก็อยู่ในภาวะที่เอ๊ะเรา เข้าร่วมกับญี่ปุ่นเนาะแล้วเอ๊ะยังไงต่อนะแล้วก็มีกลุ่มเสรีไทยพยายามที่จะแบบว่าไม่เรารัฐบาลเข้าร่วมแต่ประชาชนไม่เห็นด้วยอะไรเงี้ยนะครับก็
ค่ะ ค่ะ
งั้นเองเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์อันสำคัญอันหนึ่งที่ทำให้เห็นว่าเราเนี่ยเข้าร่วมกับสัมพันธมิตรนะครับเอ่อเราก็เลยมีการเหตุการณ์ไอ้การสวนสนามสัมพันธมิตรเกิดขึ้นมาแล้วก็มีลอร์ดหลุยส์เมาแบนเทนนะครับผมซึ่งเป็นผู้บัญชาการสูงสุดของฝ่ายสัมพันธมิตรในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยเดินทางมาประเทศไทยเพื่อมาร่วมพิธีฉลองสันติภาพครั้งนี้นะครับที่จัดโดยรัฐบาลไทยแล้วก็รัชกาลที่แปดนะครับก็เสด็จร่วมในเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วยดังนั้นเราก็จะได้เห็นรัชกาลที่แปดนะครับแล้วก็ได้เห็นรัชกาลที่เก้าด้วยนะครับเอ่อจะมีภาพบางส่วนนะครับตอนนั้นท่านยังยังเป็นพระอนุชาอยู่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ยังเห็นภาพแล้วก็เห็นเหตุการณ์ของการเดินสวนสนามงานเลี้ยงที่สนามหลวงมีอะไรต่อมีอะไรมีงานอุทยานสโมสรที่บ้านบรรทมศิลป์อะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นภาพยนตร์ประวัติศาสตร์อันหนึ่งนะครับแล้วก็เอ่ออย่างที่เราทราบกันปีนี้จริงๆคือครบรอบหนึ่งร้อยปี
ค่ะ ค่ะ
รัชกาลของรัชกาลที่แปดนะครับผมดังนั้นอันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นหนังที่สำคัญมากๆเลยครับแล้วก็ภาพยนตร์อันนี้ต้องเล่าว่าที่มาที่ไปภาพยนตร์นี้ก็น่าสนใจนะครับคือหอภาพยนตร์ได้รับภาพยนตร์ฉบับนี้มาจาก
ค่ะ
Imperial War Museum ที่อังกฤษนะครับเป็นของขวัญผ่านโดย
ค่ะ
British Council กรุงเทพนะครับเมื่อปี สองพัน ห้าร้อยสามสิบสาม นะครับแล้วก็หนังเนี่ยตอนของฉบับเรามีเนี่ยมันมีบางส่วนที่ขาดไปแล้วก็เออเจ้าหน้าที่หอเนี่ยก็ไปค้นว่ามันมีหนังที่มีเหตุการณ์เดียวกันเนี่ยมันเผยแพร่อยู่ใน YouTube ด้วยของ
ค่ะ
British Pathé นะครับช่อง British Pathé เราก็เลยลองเอาเอาเอาส่วนนั้นเนี่ยมาประกอบดูกันก็เออใช่มันคือเหตุการณ์เดียวกันแต่ว่ามันเป็นส่วนที่เราอ่ะไม่มีนะครับงั้นเนี่ยในส่วนเต็มๆเนี่ยมันก็จะเห็นภาพคือเราก็พยายามเอามาเพื่อจะเอามาให้เห็นว่าภาพยนตร์เนี้ยน่าสนใจนะครับเพราะว่าเราได้รับมอบเป็นของขวัญจาก
ค่ะ ค่ะ
Imperial War Museum นะครับของประเทศอังกฤษนะครับตอนนั้นก็ได้ผ่านมาจาก British Council กรุงเทพครับ ตอนปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะครับเราก็นำมา ถ่ายแปลงสัญญาณแล้วก็ดูเนี่ยก็ปรากฏว่ามันก็จะมีภาพที่น่าสนใจมากหลายๆส่วนนะครับแต่ว่ามันก็มีบางส่วนที่ขาดหายไปแล้วเราเจ้าที่เราก็ไปเจอส่วนที่ขาดหายไปเนี่ยอยู่ในช่อง YouTube ของ British Pathé นะครับเราก็เลยเอามาเทียบเหตุการณ์กันก็เหตุการณ์ก็สมบูรณ์มากขึ้นทำให้เราเห็นภาพตั้งแต่ต้นของเหตุการณ์ทั้งหมดนะครับของเหตุการณ์ในครั้งนั้นนะครับตั้งแต่การจัดพิธีสวนสนามการไปรับ
ค่ะ
ลอร์ดหลุยส์นะครับที่ที่สนามบินอะไรเงี้ยจนถึงงานเลี้ยงสโมสรครับผม
ค่ะ ค่ะนะคะ
นะครับ
อ่ะ เราได้ไปกี่เรื่องแล้วนะคะอาจารย์ตะกี้
สองแล้วครับผม
สองละอ่ะ อีกสามแบบรวดเร็วเลยค่ะอาจารย์เชิญค่ะ
เรื่อง เรื่องครับผมเรื่องต่อไปนะครับจะเป็นพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลนะครับหรือรัชกาลที่แปดนะครับณพระเมรุมาตรเมื่อวันที่ยี่สิบเก้ามีนาคมสองสี่เก้าสามนะครับอันนี้ก็ง่ายๆก็คือเป็นฟิล์มบันทึกพระราชพิธีงานศพของรัชกาลที่แปดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อสิบหกมิลลิเมตรครับเอ่อเป็นสีนะครับแต่ว่าเงียบนะครับไม่ได้ยินเป็นเสียงอะไรความยาวประมาณยี่สิบห้านาที
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นหนังที่เราสันนิษฐานว่าตอนสมัยนั้นเนี่ยศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษาของกรมการศึกษานอกโรงเรียนกระทรวงศึกษาธิการเนี่ย
ค่ะ
เขามีหน้าที่ในการบันทึกภาพยนตร์เหล่านี้ทำภาพยนตร์เนี่ยแล้วก็แจกจ่ายไปตามตามศูนย์ต่างๆเพื่อให้คนได้ดูครับเราก็เข้าใจว่าอันนี้ก็คือเป็นหนึ่งฉบับที่ที่บันทึกเหตุการณ์สำคัญทางประวัติศาสตร์คืองานศพของพระเจ้าแผ่นดินของเรานะครับแล้วก็เผยแพร่ออกไปครับผม
ค่ะ แล้วเรื่องที่สี่ค่ะอาจารย์
เรื่องที่สี่นะครับอันนี้จะเป็นแผนการภาพพายัพนะครับซึ่งจะเป็นฟิล์มเอ่อสิบหกมิลลิเมตรนะครับเป็นขาวดำนะครับอันนี้จะมีเสียงนะครับความยาวประมาณยี่สิบสองนาทีนะครับจะเป็นหนังที่สร้างโดยสำนักข่าวสารอเมริกันกรุงเทพครับ
ค่ะ
สำนักข่าวสารอเมริกันกรุงเทพเนี่ยจริงๆก็คือตอนนั้นเนี่ยต้องบอกว่าสถานการณ์เอ่อปีสองสี่เก้าแปดนะครับประเทศไทยเนี่ยอยู่ในภาวะที่สงครามเย็นนะครับหมายถึงว่าเราก็จะมีภาวะของการ กวาดกลัวคอมมิวนิสต์ใช่ไหมครับ
ค่ะ
สำนักข่าวสารอเมริกันก็มีหน้าที่ในการผลิตภาพยนตร์ผลิตเครื่องมือในการที่จะทำให้คนเห็นว่าคอมมิวนิสต์ภัยคอมมิวนิสต์อันตรายอย่างไรแล้วก็จะเผยแพร่ตามที่ต่างๆดังนั้นแผนการภาพพยัพก็คือหนึ่งในภาพยนตร์ที่ทางสำนักข่าวสารอเมริกันสร้างขึ้นมานะครับ
ค่ะ
เพื่อมุ่งหวังที่จะเอ่อเป็นโฆษณาชวนเชื่อนะครับให้ สาธารณชนชาวไทยเนี่ยได้เห็นความเอ่อความร้ายกาจของคอมมิวนิสต์นะครับแล้วก็เห็นความดีงามของฝั่งเสรีนิยมนะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพยนตร์โฆษณาชวนเชื่อตัวอย่างภาพยนตร์โฆษณาชวนเชื่อฉบับหนึ่งที่หลงเหลืออยู่ครับผม
ค่ะ และสุดท้ายเรื่องที่ห้าค่ะอาจารย์
เรื่องที่ห้าอันนี้เมื่อกี้เราไปการเมืองเราไปหลายอย่างมากคราวนี้เรามาในเรื่องที่ใกล้ตัวนิดนึงนะครับ
ค่ะ
เก็บศพไร้ญาติครั้งที่หนึ่งนะครับปีสองพันห้าร้อยสามนะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นหนังเอ่อสิบหกมิลลิเมตรนะครับเป็นสีแต่ก็เป็นหนังเงียบนะครับความยาวประมาณหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดนาทีซึ่งหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดนาทีเนี่ยบันทึกเหตุการณ์ของการตั้งแต่ไปล้างป่าช้าไปขุดขึ้นมาไปอะไรต่อเป็นพิธีและเป็นครั้งแรกที่มีการทำอันนี้นะครับเกิดขึ้นนะครับเอ่อต้องบอกว่าสร้างโดยสมาคมสว่างกตัญญูธรรมสถานจังหวัดจันทบุรีนะครับแล้วก็สถานที่ถ่ายทำเนี่ยก็คือที่จังหวัดชลบุรีนะครับผมก็เรียกว่าเป็นครั้งแรกนะที่ประเทศไทยมีการจัดพิธีอันนี้เกิดขึ้นนะครับเก็บศพไร้ญาติแล้วก็มีการบันทึกตั้งแต่ต้นจนจบนะครับแล้วเราจะได้เห็นวัฒนธรรมของคนจีนนะครับรวมทั้งวัฒนธรรมเรื่องของพิธีศพต่างๆเอ่อที่น่าสนใจมากเพราะว่าไม่ไม่มีโอกาสได้เห็นนะครับหลายครั้งเราจะเห็นการพิธีการล้างป่าช้าอะไรเงี้ยเราจะเห็นปัจจุบันแต่เราเนี่ยได้เห็นประวัติศาสตร์ตอน
ค่ะ โอ้ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สองพันห้าร้อยสาม
ค่ะ ความโดดเด่นจะอยู่ที่ไหนอะคะ ในส่วนของเรื่องที่ห้าที่ชัดเจนเลยอาจารย์
ครับผมอันที่หนึ่งผมว่าก็คือเป็นประวัติศาสตร์ที่สำคัญ
ค่ะ
นะครับเพราะว่าเป็นครั้งแรกด้วยที่เรามีการจัดพิธีนี้เกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับโดยสมาคมสว่างกตัญญูธรรมสถานเนี่ยนะครับแล้วก็เราก็มองเรื่องของวัฒนธรรมด้วยเพราะว่าคนจีนเราก็เข้ามาอยู่ในเมืองไทยช้านานนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เรามีวัฒนธรรมบางอย่างมันก็ครอสกันระหว่างคนไทยกับคนจีนนะครับแล้วก็พอได้เห็นหนังเนี่ยผมคิดว่าคนจะตื่นเต้นเพราะว่าเราไม่มีโอกาสเห็นอะไรแบบนี้แล้วอะฮะแล้วแล้วแล้วจริงอันหนึ่งที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเนื้อหาที่เป็นพิธีเก็บศพนะครับแต่ว่ามันคือมันต้องมีขบวนเดินนะครับในตลาดนะครับซึ่งไอ้ขบวนเดินตลาดเนี่ยมันทำให้เราได้เห็นตลาดจังหวัดเอ่อตลาดเก่าจันทบุรีนะครับบริเวณริมแม่น้ำจันทบูรณ์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ที่สวยงามมากแต่ปี สองพันห้าร้อยสาม ซึ่งเอ่อมันทำให้เราได้เห็นพื้นที่ทางแบบนี้ครับด้วยในหนังเรื่องนี้ดังนั้นเนี่ยหลายคนก็จะมองว่าเออมันมันนอกจากมันพูดถึงเนื้อหาแล้วเนี่ยไอ้ไอ้บันทึกอยู่นี่มันก็บันทึกสถานที่จริงในสมัยนั้นไว้อะไรอย่างเงี้ยนะครับคนที่ได้ดูก็จะน่าจะตื่นเต้นโดยเฉพาะคนจันทบุรีนะครับก็คงจะตื่นเต้นกันไม่น้อยนะครับผม
อืม ค่ะ เป็นเรื่องให้เราได้เห็นภาพเป็นช็อตๆไปก่อนนะคะ เรื่องราวทั้งหมดนะคะ คุณผู้ฟังนี่คือคุยกันเรื่องของสิบภาพยนตร์ แต่วันนี้เนี่ยคุยกับอาจารย์สัญชัยก็คือห้าเรื่องก่อน อย่างที่เราบอกว่ายาวมันสิบเรื่อง เราขออนุญาตแบ่งเป็นสองตอน เดี๋ยวยังไงสัปดาห์หน้าเราจะมาอีกห้าเรื่องนะคะ ห้าตอนว่ามีความโดดเด่น
ได้เลยครับด้วยความยินดี
เนื้อหาความสมบูรณ์อะไรต่างๆของฟิล์ม อาจจะได้ให้อาจารย์มาเล่าให้ฟังกันอีกทีหนึ่งในสัปดาห์ถัดไปนะคะ วันนี้ขอบพระคุณมากเลยนะคะอาจารย์คะ
ครับผมยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุยกันในเรื่องของสิบภาพยนตร์ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกภาพยนตร์ของชาติปี สองพั ห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ กับรองผู้อำนวยการหอภาพยนตร์องค์การมหาชน คุณสัญชัยโชติรสเสรณีนั่นเองค่ะ ยังไม่จบนะคะ ฉะนั้นแล้วใครที่ฟังสัปดาห์นี้ สัปดาห์หน้าท่านก็ต้องไม่พลาดค่ะ จะได้มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นใน สิบ เรื่องกันเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าทิ้งท้ายกันหน่อยในช่วงนี้ รายการสบายๆหลังข่าวของเราวันนี้มีตุ๊กตาหมีสุดน่ารักจากธนาคารออมสินให้คุณหนึ่งรางวัล ส่งจดหมายมาได้ที่รายการสบายๆหลังข่าวที่อยู่ หนึ่งหนึ่งเก้าทับสามแปดศูนย์ ซอยสงประภา ยี่สิบสอง แขวงสีกัน เขตดอนเมืองกรุงเทพมหานคร หนึ่งศูนย์สองหนึ่งศูนย์ ค่ะ หรือแสดงความคิดเห็นใน YouTube รายการสบายๆหลังข่าวย้อนหลัง ค้นหาช่องเก็บเบี้ยใต้ถุนร้าน ทางรายการจะประกาศรายชื่อผู้โชคดีในสัปดาห์ถัดไปนะคะ ผู้โชคดีประจำสัปดาห์ที่ผ่านมา ได้แก่คุณวันวิสาภาคสุวรรณจากกรุงเทพมหานครค่ะหมดเวลาแล้วนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับฟังค่ะ สัปดาห์ถัดไปกลับมาเจอกันใหม่ ในรายการสบายๆหลังข่าว สัปดาห์นี้ดิฉันสิรินรัตน์จันทมาศ